แพลงก์ตอนบลูมหรือว่าน้ำทะเลเปลี่ยนสีที่หาดวอนนภาจังหวัดชลบุรีก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบมากขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานักวิชาการจากมหาวิทยาลัยบูรพาเร่งศึกษาหาสาเหตุแล้วก็มีการหาแนวทางผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของชุมชนชายฝั่งด้วยนะคะติดตามจากนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีทีม DMD ค่ะ
หาดวอนนภาคืออีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี ที่เผชิญปัญหาแพลงก์ตอนบลูมอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งในด้านความถี่ และระยะเวลาการเกิดที่ยากจะคาดเดา
นี่ไงแผงหอยเลี้ยงหอยแมลงภู่
ก็เลี้ยงหอยแมลงภู่เนี่ย
น้ำเขียวมั่งแพลงก์ตอนบลูมขี้ปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นจะต้องคิดยังไงเพราะว่าเหมือนกับเป็นอาหารของหอยไงหอยมันชอบ
แต่เป็นน้ำเขียวอาจจะมีกลิ่นบ้างอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันก็ไม่น่าเที่ยวนะเพราะว่าน้ำทะเลก็ไม่ค่อยสวยขยะก็เยอะ
จริงๆแล้วปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมหรือที่เรียกก็คือน้ำทะเลเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับเอ่อเรา ทราบมาว่าตัวกลไกในการเกิดเนี่ยเกิดจากปัจจัยนะครับร่วมกันทั้งปัจจัยทางกายภาพยกตัวอย่างเช่นตัวอุณหภูมินะครับตัวของความเค็มนะครับแล้วก็ปัจจัยทางด้านเคมีก็คือเรื่องของสารอาหารในธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตเบื้องต้นฉะนั้นประโยชน์ของเขาในห่วงโซ่อาหารเนี่ยคือเขาถือว่าเป็นผู้ผลิตที่ผลิตอาหาร ตามห่วงโซ่อาหารเลยนะครับแต่ถ้ามีมากเกินไปก็อาจจะทำให้สัตว์น้ำพวกนี้นะครับตายลงได้ ก็มีความพยายามนะครับในทุกภาคส่วนตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นนะครับในระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับประเทศนะครับร่วมตั้งแต่กระทรวงทบวงกรมต่างๆรวมทั้งสถาบันศึกษาเนี่ย พยายามหาแนวนโยบายในเรื่องของการลด นะครับแหล่งที่มาของสารอาหารที่ละลายน้ำนะครับ จากตัวแผ่นดินนะครับหรือจากตัวชายฝั่งหรือกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับเมื่อเราลดตัวต้นของตัวสารอาหารที่ลงมาสู่แหล่งน้ำทะเลได้เนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าปรากฏการณ์นี้น่าจะมีจำนวนครั้งนะครับหรือความรุนแรงเนี่ยลดลง